สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Alaklathith นะคะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Minecraft เวอร์ชัน1.20 ใหม่ล่าสุดเลยนั่นเอง แล้ววันนี้นะคะมุกก็จะมาแจกบทรีวิวแล้วก็สอนลง add-on ใหม่นะคะ ในเวอร์ชัน1.20 เลยนั่นเองนะคะ ก็คือเป็น add-on เกี่ยวกับครัวและการทำอาหารนั่นเองค่ะ อยากจะบอกว่า add-on นี้คุณภาพสุดๆเลยนะคะ เพราะมันมาจาก Minecraft ในคอมหรือ Minecraft Java นั่นเองนะ และเขาก็นำเอามาลงเป็น add-on นั่นเองนะคะ อยากจะบอกว่าเหมือนกับในคอมนะคะ เกือบทุกอย่างเลยนั่นเองนะคะ โอเคมาเดี๋ยวมุกนะคะ ก็จะมาอธิบายนะคะว่าใน add-on นี้มีอะไรกันบ้าง คลิปนี้มุกตั้งใจมากเลยนะคะทุกคนมุกถึงขั้นสร้างฉากห้องครัวขนาดนี้มาเลยนั่นเองนะคะ ก็อยากจะให้มันคล้องไปกับเวอร์ชัน1.20 ก็คือมุกก็เลยใช้ไม้เชอรี่นะคะ กับเป็นไม้ต้นโกงกางนะคะ สีแดงกับสีชมพูมาตัดกันนั่นเองคือมุกรู้สึกมันเข้าแล้วมันน่ารักมากเลยนะคะ แล้วถ้าถอยหลังออกมานะคะ ทุกคนก็จะได้เห็นว่ามุกก็ไม่ได้สร้างแค่เจ้าตัวห้องครัวอย่างเดียวนะคะ มุกสร้างเป็นนู่นทุกคนเห็นไหมเป็นบอร์ดนะคะ อันใหญ่ๆเลย แต่ว่าเราก็จะมารีวิวในส่วนของห้องครัว แล้วค่อยจะไปอธิบายนะคะว่าใน add-on นี้มันมีอะไรบ้าง ชั้นข้างบนนะคะมุกก็ตกแต่งเป็นเฟอร์นิเจอร์ที่แบบว่าเอาไว้เก็บของเก็บอาหารอะไรงี้นะคะ มันสามารถเปิดได้เป็นแบบนี้นะคะ ทุกคนแล้วก็มีแบบหลายแบบหลายไม้เลยนั่นเองนะคะ คือถ้าใช้ชนิดไม้ต่างกันรูปแบบของตู้อันนี้นะคะ ก็จะต่างกัน และถัดมาข้างล่างนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเตานั่นเอง ซึ่งเป็นเตาเฉพาะของ add-on อันนี้เลยนะคะ ซึ่งเตาพวกนี้นะคะสามารถใช้คู่กับกระทะแล้วก็หม้อได้นั่นเอง ซึ่งของพวกนี้นะคะสามารถ craft ได้นั่นเองนะคะ craft ได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหม้อเตากระทะอะไรอย่างนี้ คือถ้าไม่ทำอาหารนะคะ แค่วางตกแต่งไว้เฉยๆมันก็ดูน่ารักมินิมอลขึ้นเยอะเลยนะทุกคน ถัดมาข้างๆกันนะคะ ก็จะเป็นเขียงกับมีดนั่นเองค่ะ ทุกคน ซึ่งสามารถ craft ได้ง่ายมากๆเลยนะคะ ในตัว craft ก็ไปดูสูตร craft กันได้นะ แล้วก็มุกนะคะได้เตรียมเป็นเนื้อสัตว์นะคะอ้อลืมไปว่ามีดนะคะสามารถ craft ได้จากแร่ทั้งหมด 5 ชนิดเลยนั่นเองนะคะ ถ้าใครอยากรวยๆหน่อยก็เป็นเพชรหรือไม่ก็ netherite ไปเลยนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งมุกก็ไม่แน่ใจว่า damage มันต่างกันไหมนะแล้วมุกนะคะก็จะเอาเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสดนะคะ ทั้งหมดประมาณ 9 ประเภทนะคะ ยกเว้นมีแค่ปลาปักกระเป้านะคะ ที่มุกไม่ได้เอามามุกไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันสามารถเอามาหั่นได้หรือเปล่านะ อันนี้มุกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ก็เลยไม่ได้เอามาลองนะคะ เอาแค่แบบพวกเนื้อสัตว์ basic แล้วก็มีพวกปลาอีก 3 ชนิดมานะ วิธีใช้เขียงนี้นะคะ ก็คือเอาเนื้อสัตว์นะคะ เนื้อสดนะคะ วางไว้ที่เขียงโดยการกดค้าง จากนั้นนะคะ ก็เปลี่ยนมาเป็นถือมีด แล้วก็กดค้างไว้ที่เขียงที่มีเนื้ออยู่ข้างบนนั่นเองค่ะ ก็จะเป็นการหั่นพวกแบบเนื้อให้เป็นชิ้นแบบรูปแบบใหม่นั่นเองค่ะ มุกลองหั่นเนื้อสัตว์ทุกประเภทแล้วนะคะ ก็ได้หมดเลยยกเว้นเนื้อกระต่ายนั่นเองนะคะ ที่แบบว่ามันไม่สามารถหั่นให้มันเป็นแบบว่ารูปแบบชิ้นใหม่ๆได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นปลาการ์ตูนอ๋อปลาการ์ตูนก็ไม่ได้เหมือนกันค่ะทุกคน ก็คืออยากจะบอกว่าถึงมุกมารีวิวเนี่ยมุกก็มาลองผิดลองถูกเหมือนกันนะคะว่ามันใช้งานยังไงอะไรอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวในช่วงท้ายคลิปนะคะ จะมีการมาทำอาหารให้ทุกคนดูด้วยนั่นเองนะคะ ว่าแบบแต่ละเมนูเนี่ยมันมีขั้นตอนยังไงนั่นเอง แต่ว่ามุกไม่ได้ทำทุกเมนูนะคะ ทุกคนให้ทุกคนไปดูสูตร craft แล้วก็ลองไปทำกันเอาเอง แต่ว่ามุกก็จะเลือกแค่เมนูเดียวที่มุกชอบใน add-on นี้นะคะ มาลองทำดูนั่นเองนะแล้วถ้าเรากดในหม้อนี้นะคะ ทุกคนมันก็จะเหมือนโต๊ะ craft เลยนั่นเอง แต่ว่าอันนี้นะคะ มันจะเป็นเหมือนโต๊ะ craft ที่ craft ได้แค่อาหารนั่นเองค่ะทุกคนแล้วถ้าเรากดไปที่ช่องอื่นๆเนี่ยก็คือเราไม่สามารถเห็นสูตร craft อื่นๆได้ยกเว้นอาหารนั่นเองค่ะทุกคนซึ่งพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชามนั่นเองนะคะ นี่ก็จะเป็นอาหารที่มันจะเป็นเซตเป็นแบบชามเดี่ยวๆนั่นเองนะคะเป็นอาหารจานด่วนจานหลักเนาะแล้วก็จะมีพวกเป็นอาหารที่เป็นเมนูมื้อใหญ่ ๆ สามารถตักได้เป็นแบบว่าประมาณ4จานหรือ4ชิ้นเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งเราสามารถทำอาหาร craft อาหารนะคะ ได้ที่โต๊ะ craft แล้วก็เป็นหม้อนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งแบบว่าพวกของโต๊ะ craft เนี่ยมันก็จะมีเป็นแบบเป็นเมนูอาหารมื้อใหญ่หลักๆนะคะ ก็คือเหมือนเอาแต่ละส่วนประกอบเนี่ยมาใส่ในโต๊ะ craft นั่นเองค่ะทุกคนถ้าหากว่าอยากทำเป็นมื้อใหญ่เนาะ อาหารใน add-on นี้คือแบบน่ากินทุกอันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของหวานของคาวเป็นมื้อเล็กมื้อใหญ่คือทุกคนมุกรู้สึกว่าแบบ detail pixel ที่เขาทำมาเนี่ยมันน่ารักมากเลยแบบมันดูทำให้เราหิวอะทุกคน แม่เมื่อไหร่แม่จะกลับบ้านลูกหิวข้าวแล้ว อาหารพวกนี้นะคะที่วางอยู่ตรงโต๊ะเนี่ยเป็นอาหารมื้อใหญ่นั่นเองค่ะ คือถ้าเป็นอาหารมื้อใหญ่นะคะ ที่สามารถแบ่งกินได้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยก็คือสามารถวางไว้บนโต๊ะแบบนี้ได้นะคะ และวิธีการกินนะคะ เราจะต้องใช้ถ้วยไม้ค่ะ ทุกคนมากดนะคะ เพื่อที่จะแบ่งเป็นมื้อเป็นมื้อเป็นถ้วยเป็นถ้วยนั่นเองค่ะ ทุกคนซึ่งมุกรู้สึกว่ามันเป็น detail ที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ซึ่งแต่ละอาหารเนี่ยเวลาเรากินเข้าไปนะคะ ก็จะได้พวกเอฟเฟกต์การ healing หรือว่าแบบว่าคุณค่านะคะต่างกันเนาะ นี่ก็จะเป็นทั้งหมดของส่วนห้องครัวนะคะ ถัดต่อไปค่ะทุกคนก็จะเป็นการแนะนำนะคะ ว่าใน add-on นี้มันมีส่วนประกอบหรือว่าส่วนผสมอะไรบ้างนั่นเองนะคะดูทุกคนมุกอุตส่าห์ตั้งใจทำมากเลยนะ โอเค ติดกันตรงนี้นะคะก็จะเป็นตู้นะคะ เป็นตู้เก็บของนั่นเอง ซึ่งทำจากไม้แต่ละประเภทก็จะไม่เหมือนกันนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้นะคะ ในป่าโกงกางไม้อาคาเซียไม้ขาวไม้แบบโอ้โหทุกไม้ในไม้ค้านะคะ ก็คือจะค้าแบบรูปแบบไม่เหมือนกันหมดเลยนั่นเองนะคะ แล้วฝั่งนี้นะคะก็จะเป็นการที่มุกนะคะ จะแยกไว้นะคะ ระหว่างเมนูใหญ่กับพวกแบบวัตถุดิบหรือว่าเป็นเมนูเล็กนั่นเองไอ้พวกเมนูใหญ่แบบนี้นะคะ ก็คือเราสามารถนะคะครับแล้วก็เอามาวางเรียงไว้ได้แบบนี้เลย ก็คือจะเห็นเป็นโมเดล เราสามารถแบ่งแยกกินได้นะคะ เป็นทีละมื้อทีละมื้อนั่นเองค่ะทุกคน ซึ่งอยากจะบอกว่ามีทั้งของคาวของหวานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแฮม อันนี้น่าจะเป็นชีสหรือเปล่ามุกไม่แน่ใจ อันนี้ซูชิแน่นอน ไก่ย่างนะคะ แล้วก็จะมีเป็น เขาเรียกว่าอะไรฟักทองยัดไส้นะคะ ทุกคน ซึ่งหน้าตานะคะทุกคนโอ้โหหิวมาก ทุกคนมันแบบน่ากินมาก ฉันอยากแบบกินตอนนี้เลยได้ไหม และถัดมาตรงนี้นะคะก็จะเป็นกระดานหรือว่าเป็นบอร์ดนั่นเองนะคะที่มุกตั้งใจทำไว้เพื่อที่จะนำเสนอนะคะว่าใน add-on นี้มันมีแบบเยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะเป็นแบบว่าส่วนประกอบแบบอย่างเช่นพวกเนื้อสัตว์ก็ไม่เหมือนกันแล้วนะ มีพวกผักนะคะ หรือว่าเป็นพวกแบบแป้งคุกกี้ก็แบบเยอะมากทุกคน เอาเป็นว่าทุกคนนะคะ ก็สามารถแบบว่าไปลองเล่นหรือไปลองทำดูกันได้นะ เดินถัดจากบอร์ดมาอีกก็ยังไม่จบค่ะทุกคนไม่ได้มีแค่ส่วนประกอบนะคะ ทุกคนใน add-on นี้มีพวกพืชผักวัตถุดิบแบบที่มันเป็นพืชด้วยนั่นเองนะคะ ทุกคนซึ่งอันนี้มันเกิดตามธรรมชาตินะคะ แล้วก็จะมีข้างหลังนะคะ ตรงฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบว่าบอร์ดผักนะคะ ก็จะมีทั้งแครอทนั่นเองซึ่งแครอทอันนี้นะคะ เราสามารถแบบว่า craft 9อันนะคะ ก็จะเป็นบล็อกข้างล่างได้นั่นเองก็ทุกคนดูตามที่มุกทำไว้ให้เลยนะคะ ทุกคนมีหัวหอมมีบีทรูทบีทรูทนี่ก็ของ Minecraft นะคะ จะมีของ Minecraft อันเก่า แล้วก็แบบของ add-on ที่เพิ่มเสริมเข้ามาใหม่นะคะ ก็จะมีมะเขือเทศ แล้วก็มีอันนี้น่าจะกะหล่ำปีนะคะ ทุกคนก็คือแบบสามารถทุกคนเอาไปเล่นได้เลยบอกเลยว่าสนุกมาก และอันนี้ก็จะเป็นฝั่งของข้าวที่เป็นไม่ใช่ข้าวใน Minecraft นะคะ ทุกคนเป็นข้าวชิ้นใหม่ที่มันเพิ่มเติมเข้ามาเลยนะ มันจะมีกองฟางกระสอบข้าวนะคะ แล้วก็น่าจะเป็นกิ่งของข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่ะและอยากจะบอกว่าวิธีการที่เรานะคะจะปลูกเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกพืชใหม่นะคะใน add-on นี้เราจะต้องใช้ดินใหม่นั่นเอง ซึ่งวิธีการทำดินใหม่ก็ง่ายมากๆ เราจะต้องใช้ดินใน Minecraft นะคะ ปกติ จากนั้นนะคะ ทุกคนกดไปที่โต๊ะ craft หรือว่าแบบว่าที่ craft ของเรานั่นเอง crafting ของเรานะคะ ในตัวเรา แล้วก็เอาดินใส่เข้าไปค่ะ ทุกคนจะได้ดีไลท์ดินมานั่นเองนะคะ ก็คือน่าจะเป็นแบบดินดีนะคะ แล้วก็เอามาวางไว้แบบนี้นั่นเองนะ ก็ทำเหมือนกับเป็นสวนปกติเลยค่ะ แค่เราจะเปลี่ยนชนิดของดินนะคะ นี่ แล้วมุกก็จะพรวนดินไปแบบนี้นะคะ มุกจะเทียบกับดินปกติของใน Minecraft เลยนะ เห็นไหมว่าสีมันนะคะจะเข้มกว่า ก็คือสีของใน add-on เนี่ยมันจะช็อกโกแลตกว่านั่นเองค่ะทุกคน มันก็จะแตกต่างกันประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้าสมมติว่าเป็นผักใน Minecraft ปกติก็ใช้ดินของ Minecraft แต่ถ้าเป็นของ add-on อย่างเช่นข้าวอันนี้ค่ะ ก็ต้องใช้ของแบบว่าใน add-on ของมันนั่นเอง ซึ่งข้าวของเขานะคะอยากจะบอกว่ามันโตสมจริงมากเพราะมันโตสูงมากทุกคน แต่ว่าข้าวใน Minecraft ก็คืออะไรโตแบบเตี้ยๆน่ารักอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วอยากจะบอกว่าคือการโตของเจ้าตัวนี้นะคะ ก็ใช้ประมาณ2 bone meal นะคะ เท่าที่มุกสังเกตได้เนาะโอเค แล้วเวลาเราทุบมานะคะ ทุกคนเราก็จะได้แบบว่าทั้งข้าวนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนเราฟางข้าวประมาณนั้นนะคะ ถ้าเป็นมัดรวมกันก็จะได้เป็นบล็อกนั่นเอง แล้วก็อยากจะบอกว่าข้าวพวกนี้นะคะหาได้ตามธรรมชาติเลยทุกคนไม่ต้องกังวลนะ มันจะขึ้นตามธรรมชาติตามพื้นเหมือนที่เมื่อกี้อะค่ะทุกคนมันเป็นแบบว่าเหมือนอะไรสักอย่างผุดขึ้นมาในดินนะคะ เราสามารถไปตี แต่ว่าเราก็จะได้แค่ข้าวเราก็ต้องมาปลูกใหม่นั่นเองนะ วกกลับมานะคะทุกคนยังไม่จบคลิปนะคะ อย่างที่มุกบอกว่ามุกอยากจะทำเมนูใหญ่เมนูหนึ่งนั่นก็คือเมนูซูชิถาดนั่นเองค่ะทุกคนมุกอยากจะทำเมนูนี้มากเพราะมุกเป็นคนชอบกินซูชิมากเลยนะคะ เราก็จะมาทำก่อนปิดคลิปนั่นเองนะว่าแบบเราจะสามารถทำได้ไหมมุกจะทำรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามุกไม่ค่อยทำอาหารใน Minecraft เลยเรายิ่งแบบเป็น add-on ด้วยโอเค เราก็จะมาไอ้นี่กันนะคะ มันต้องใช้วัตถุดิบแบบนี้ใช่ไหมเดี๋ยวดูก่อนนะมันต้องใช้อะไรบ้างนะ เป็นซูชินะคะ เราจะต้องมีข้าวเนาะโอเค ตอนนี้เรามีปลาแล้วนะคะ ที่เราหั่นไว้แล้วเมื่อกี้นะ เราจะต้องทำข้าวนั่นเองค่ะทุกคนโดยที่เราจะต้องใช้ข้าวนะคะ แล้วก็ใช้ถ้วยแล้วก็มา craft กับในหม้อนั่นเองนะโอเค และหลังจากนั้นก็มา craft ในโต๊ะ craft นะคะ ก็จะเป็นซูชิ oh my god เป็นซูชิแซลมอนกับปลาคอสนะคะ มันต้องใช้เท่าไหร่ เราขาดซูชิอันนึง แล้วก็เราขาดเป็นโรซูชินั่นเองนะคะ โอเค มุกก็ต้องเอาปลา อะไรนะ มุกเอาแซลมอนใช่ไหมโอเค มันคือแซลมอนโรนะคะ เราก็ต้องเอาปลาแซลมอนออกมา โอเค เดี๋ยวมุกเก็บเรียงของก่อนแล้วเราก็กดค้างจากนั้นเราก็ต้องใช้มีดนะคะ โอเค แล้วก็หั่นเรียบร้อยนะ จากนั้นนะคะก็ เราต้องใช้ข้าวใช่ไหมเพราะว่าเราแซลมอนครบแล้วปะนี่ไงแซลมอนเราครบแล้วนะคะ มันต้องใช้3อัน เหลือเป็นโรนั่นเองนะคะ ทุกคน ซึ่งโรเนี่ยเราจะต้องใช้ โอเค เราเหลือแครอทนะ เดี๋ยวมุกไปเอาแครอทก่อนนะทุกคน แครอทนะคะ มุกก็ไปขโมยจากสวนข้างบ้านไม่ใช่แหละ โอเค เราสามารถทำโรได้แล้วนะคะ ทุกคน โอเค แล้วก็ต่อไปเนี่ย อันนี้คือมันเป็นโรยาวใช่ปะแต่ว่าสิ่งที่เราใช้ก็คือโรสั้น เราก็ต้องเอาไปหั่นใช่ไหมทุกคน ซึ่งมุกไม่แน่ใจว่า คือมันต้องหั่นกับเขียงใช่ปะว่ามันก็มีอันเดียวที่ให้หั่น โอเค แล้วเราก็จะเอามีดออกมา แล้วก็มาหั่นนะคะ กดค้างไป โอ้ เฮ้ยได้แล้ว แสดง อันนี้มุกไม่รู้มาก่อนนะ แสดงว่าทฤษฎีเรามันถูกนะคะทุกคน มันก็เป็น add-on เดียวกันนะเนาะเขาก็คงทำให้มาแบบไอ้นี่ เราทำได้แล้วทุกคน โอเค เรียบร้อยนะคะ นั่นก็คือเป็นถาดซูชินั่นเอง โอ้ <laughs> อุ้ยทุกคนมันน่ารักมากเลยอ่ะ คือถ้าเราเอาซูชิชิ้นหนึ่งมา มันก็จะค่อยๆลดไปทีละชิ้นนะคะทุกคน อุ้ยน่ารัก โอเค เอาเป็นว่าก็ทั้งหมดนี้นะคะ ก็จะเป็นการรีวิว แล้วก็แจก add-on นั่นเองนะ ส่วนวิธีการสอนลงนะคะ ก็สามารถไปดูคลิปเก่าที่มุกเคยสอนไว้ได้นะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย